ครับ สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลขาวคงรหัสนักศึกษา 6210110542 ครับ ครับ ต่อไปเป็นการทำงานของ Lab AD140 PWM นะครับ ครับ ถ้ากดปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของไฟสีเหลืองและก็ไฟสีเขียวนะครับ ครับ ซึ่งไฟสีเหลืองและไฟสีเขียวนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับนะครับ โดยการกดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 นะครับ ปุ่มที่ 2 ก็จะเป็นการปรับระดับของไฟสีเหลืองนะครับ แล้วปุ่มที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการปรับระดับของไฟสีเขียวนะครับ กดปุ่มที่ 3 นะครับ จะเป็นการปรับระดับไฟสีเขียวนะครับ นี่คือระดับ 1 นะครับ ระดับ 2 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเร็วกว่าสีเหลืองแล้วนะครับ ระดับ 3 นะครับ แล้วก็ระดับ 4 นะครับ ก็คือระดับสูงสุดของมันนะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะย้อนกลับไประดับ 0 เหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปุ่มสีเหลืองนะครับ ก็จะเหมือนปุ่มสีเขียวเลยนะครับ สามารถปรับระดับได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติกดปุ่มที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการกดรีเซ็ตนะครับ ก็จะเป็นการหยุดการทำงานทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะให้ไฟดับหมดเลยนะครับ ครับ ก็จะแสดงใน Serial Monitor ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ถ้าสมมติจะใช้ไฟหรี่นะครับสำหรับไฟสีแดงนะครับ ก็คือการกดปุ่มโหมด 2 ครั้งนั่นเองนะครับ ครับ กดครั้งที่ 1 นะครับ ก็จะอยู่ RGB นะครับ แต่ก็ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะไปอยู่ที่ State Idle นะครับ หรือไปอยู่ที่ State LDR นะครับ ก็คือจะใช้สำหรับไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ก็คือถ้าเมื่อไหร่นะครับ ที่ค่าที่รับมาได้นะครับ ยิ่งมีค่าน้อยนะครับ ไฟก็จะยิ่งติดน้อยนะครับ หรือไฟจะยิ่งหรี่ลงนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นในตอนนี้นะครับ พอ LDR นะครับ รับค่ามาได้น้อยนะครับ ไฟก็จะยิ่งหรี่ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ซึ่งLDR นี้นะครับสามารถกดสวิตช์ไปมาได้นะครับ ระหว่าง RGB และก็ LDR นะครับ โดยการกดปุ่มโหมดนี้นะครับ ก็จะสามารถสวิตช์กลับไปกลับมาแบบ LDR แล้วก็อันนี้ได้นะครับ โดยถ้าเรากดปุ่ม Reset นะครับสำหรับ LDR นะครับ ก็จะเป็นการหยุดการทำงานเหมือนกันเลยนะครับ ครับ ตามนี้นะครับ อาจจะมี debug บ้างนะครับ อาจจะกดลงไม่สุดบ้างนะครับ อาจจะแบบกดปุ่ม 1 นะครับ อาจจะมีไปติดปุ่ม 2 ปุ่ม 3 บ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของโค้ดนะครับ ผมได้ทำการ setup timer นะครับทั้งหมด 4 timer นะครับจะเป็น timer 1 timer 3 timer 4 แล้วก็ timer 5 นะครับโดย timer 1 timer 3 timer 4 นะครับใช้เป็น Fast PWM โหมด 15 นะครับใช้สำหรับ LDR แล้วก็ไฟสีเหลืองแล้วก็ไฟสีเขียวนะครับ ส่วนใน timer 5 นะครับจะใช้เป็น CTC โหมด 4 นะครับใช้สำหรับการหน่วงเวลาหรือการ delay นะครับ ครับในส่วนของการ Set up timer นะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ประกาศให้ dimmer นะครับเท่ากับ1กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ my time นะครับเท่ากับ 0.5 เฮิรตซ์หรือว่า 2 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้ค่า range นะครับมี 5 ระดับนะครับ ก็คือ 0.5 0.6 25 1 2 แล้วก็ 4 เฮิรตซ์นะครับ ใช้สำหรับการเปลี่ยนระดับของไฟสีเหลืองแล้วก็ไฟสีเขียวนะครับ แล้วก็ใน timer 1นะครับผมประกาศให้ OCR 1A นะครับเท่ากับ dimmer แล้วก็ OCR 1B นะครับเท่ากับค่า D หรือค่าที่รับเข้ามาจาก LDR นะครับใช้สำหรับการหรี่ไฟนะครับ แล้วก็เลือกใช้ค่า n เท่ากับ 8 นะครับ แล้วก็เลือกใช้เป็นโหมด 3 นะครับ เป็นโหมดเซตนะครับ แล้วก็ใน timer 3 นะครับ ผมจะเลือกใช้ให้เป็นให้ OCR 3A นะครับ เท่ากับ my time แล้วก็หารด้วยค่า length แล้วก็ค่า y ที่รับเข้ามานะครับจากการเปลี่ยนระดับนะครับ แล้วก็ให้ค่า n เป็น 1024 นะครับ แล้วก็เลือกใช้เป็นโหมด 1 นะครับ เป็นโหมด toggle นะครับ ส่วนใน timer 4 ก็จะเหมือนกับ timer 3 นะครับ แค่เปลี่ยนตรง range ของ y นะครับ เปลี่ยนเป็น range ของ g นะครับ แล้วก็ใน timer 5 นะครับ ก็จะใช้กำหนดให้ OCR 5A นะครับ เท่ากับค่าของ my time หารด้วย 16 นะครับ ก็คือ 0.125 นะครับ จะใช้สำหรับการหน่วงเวลานะของปุ่มกดหรือว่า ใช้สำหรับการรับค่าของ LDR นะครับ โดยเลือกใช้เป็น CTC โหมด 4 นะครับ แล้วก็กำหนดในค่า n นะครับ เป็น 1024 ครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ setup ของ ADC Setup นะครับ โดย ADC Setup นะครับ ผมได้ทำการ Setup ADC Mux นะครับ เท่ากับ 0x40 นะครับ หรือการใช้ ช่อง A0 นั่นเองนะครับ
ครับในส่วนของโค้ด PWM นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะใช้สำหรับการสวิตช์โหมดและก็การเพิ่มระดับ ของไฟสีเหลืองและก็ไฟสีเขียวนะครับแล้วก็เริ่มต้นนะครับก็จะให้พอร์ตทุกตัวดับอยู่นะครับ แล้วก็ประกาศให้ state นะครับอยู่ที่ state idle นะครับ แล้วก็ค่า d เท่ากับ 1 ค่า y ค่า g เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน ADC setup แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน timer 5 setup นะครับ
ครับในส่วนของ void loop นะครับ เริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ state idle นะครับ แล้วก็ถ้ากด switch mode นะครับ จะให้ state นะครับมีค่าเท่ากับ state RGB นะครับ แล้วก็ set up port B เท่ากับ 0 แล้วก็ port S port E นะครับ มีค่าเท่ากับ 0xFF นะครับ แล้วก็ state RGB นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะทำการ set up port timer 3 แล้วก็ timer 4 นะครับ โดยการส่งค่า y แล้วก็ค่า g เข้าไปนะครับ เริ่มต้นนะครับ ค่า y ค่า g ก็ยังมีค่าเป็น 0 อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการกดปุ่มนะครับ เมื่อกด switch mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะให้ state นะครับจะเท่ากับ state LDR นะครับ แล้วก็ทำการ set up ให้ port B เท่ากับ 0xFF แล้วก็ port S port E นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ
แล้วก็ถ้ากดปุ่ม Switch Reset นะครับ ก็จะทำการ reset ค่าทั้งหมดนะครับ ก็คือให้พอร์ต B พอร์ต H พอร์ต E นะครับ มีค่าเป็น0นะครับ แล้วก็พอร์ต แล้วก็ค่า Y ค่า G มีค่าเป็น0เหมือนกันนะครับ แล้วให้ state นะครับ กลับไปอยู่ที่ state idle นะครับ แล้วก็ถ้ากดปุ่มสีเหลืองหรือว่าปุ่มสีเขียวนะครับ ก็จะให้ค่า Y แล้วก็ค่า G นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ตามปุ่มที่กดนะครับ ถ้ากดปุ่มถ้าค่า Y มีค่าเท่ากับ 5 หรือค่า G มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ ให้ค่า Y ค่า G กลับไปเป็น 0 เหมือนเดิมนะครับ ครับ ส่วนในโหมดของ State LDR นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการ Start Conversion นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นการกดปุ่มนะครับ ถ้ากดปุ่ม Switch Mode นะครับ ก็จะกลับไปโหมด RGB นะครับ โดยการเซตค่าก็คือให้พอร์ต B เท่ากับ 0 พอร์ต H พอร์ต E นะครับ เท่ากับ 0 x FF นะครับ แล้วก็ถ้ากด Switch Reset นะครับ ก็จะทำการ Reset ค่าทั้งหมดนะครับ โดยให้ค่า D เป็น 1 แล้วก็พอร์ต B พอร์ต H พอร์ต E แล้วก็ค่า Y ค่า G มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ให้ state กลับไปที่ state idle นะครับ แล้วก็เมื่อ start conversion เสร็จนะครับ ให้ค่า d นะครับ เก็บค่าของ ADC นะครับ แล้วก็ให้ค่า d นะครับมาหารด้วย 0.512 นะครับ เพื่อให้ค่าที่นับได้นะครับ ค่าสูงสุดของ ADC นะครับ จาก 1023 นะครับ ให้ค่าสูงสุดเปลี่ยนเป็น 1999 หรือค่าที่เราเซตไว้ใน timer นะครับ จากนั้นนะครับ จะทำการ set up timer นะครับ timer 1นะครับ แล้วก็ส่งค่า D เข้าไปนะครับ ก็คือถ้าค่า D มีค่าเยอะนะครับ ไฟก็จะยิ่งติดนะครับ แล้วก็ถ้าค่า D มีค่าน้อยนะครับ ไฟก็จะยิ่งหรี่ลงเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ